สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Trip Talk by Ebi Tabi ค่ะ สำหรับวันนี้เป็น อี พี ที่ สี่สิบหก เราจะมาชวนคุยกันเรื่องเบาๆนะคะ เรื่องห้องน้ำที่ญี่ปุ่นค่ะ หรือง่ายๆก็คือห้องส้วมล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องเข้าไปใช้บริการแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม สำหรับข้อมูลในครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเบาๆนะคะ แต่ก็เราเราก็มีการอ้างอิงนะคะ ไปถึงเว็บไซต์เจ้าประจำของเรานั่นเองก็คือ japan guide dot com ค่ะ ในเว็บไซต์ตัวนี้เขาจะมี section หนึ่งที่จะเป็นเรื่อง etiquette นะคะ หรือเป็นเรื่องมารยาทต่างๆในการในการอยู่ในสังคมญี่ปุ่นนะคะ และหนึ่งใน etiquette ที่เขาแนะนำขึ้นมาก็คือเรื่องการใช้ห้องน้ำที่ญี่ปุ่นนะคะ หรือหัวข้อภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า using toilet นะคะ ถ้าลองไป search ดูก็จะเจอหัวข้อนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นหัวข้อสั้นๆนิดนึง แต่ก็เป็นเป็นเป็นการ list หัวข้อมาที่ยืนยันได้ว่าเรื่องห้องน้ำก็เป็นเรื่อง culture shock อย่างหนึ่งสำหรับคนต่างวัฒนธรรมเหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะเป็นชาติที่เจริญแค่ไหนก็ตาม ห้องน้ำเขาจะมีห้องน้ำสองแบบเหมือนเราเลยค่ะ เหมือนเราที่มีเป็นห้องน้ำแบบประเภทชักโครกกับประเภทนั่งยอง ญี่ปุ่นก็จะมีเหมือนกันคือชักโครกกับนั่งยองนะคะ แต่นั่งยองของเขาจะต่างจากเราค่อนข้างจะเยอะนะคะ ทำให้ทำให้บางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าวิธีการเข้าห้องน้ำของญี่ปุ่นแบบ traditional เนี่ยต้องต้องเข้ายังไงนะคะ ลองมาฟังกันดูนะคะสำหรับตัวห้องน้ำของญี่ปุ่นในในรูปแบบที่เป็นแบบตะวันตกเป็น Western style เนี่ยนะคะ มันก็ทุกคนคงพอจะทราบอยู่แล้วนะคะสำหรับผู้ที่เดินทางโดยทัวร์เนี่ยจะไม่ค่อยต้องไปเผชิญกับห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำแบบญี่ปุ่น traditional เท่าไหร่ เพราะว่าทัวร์ก็มักจะพาไปสถานที่ที่มันค่อนข้างจะสะดวกสบายนะคะ แล้วก็เป็นเมืองซะส่วนใหญ่ หรือว่าแม้กระทั่งการไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวที่ใหญ่ๆเนี่ยเราก็จะเจอห้องน้ำที่เป็น Western style เนี่ยเยอะแยะนะคะ แล้วก็อาจจะไม่เคยเห็นห้องน้ำแบบญี่ปุ่นเลยด้วยซ้ำไปนะคะสำหรับห้องน้ำแบบญี่ปุ่นเขาก็แบบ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 ตะวันตกนะคะ Western เนี่ยก็จะเหมือนบ้านเรานะคะ แต่ฟังก์ชันเขาก็จะเยอะกว่าหน่อยหนึ่งตามที่เราพอจะทราบกันคือฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็รายดูไฮเทคก็อย่างเช่นพวกสายฉีดชำระที่ใช้กดปุ่มนะคะ แล้วก็สายฉีดชำระที่ปรับหัว position ในการฉีดได้นะคะ เพราะว่าฟังก์ชันในการใช้ของผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะปรับเปลี่ยนได้ตามเพศนะคะ แล้วก็ปรับระดับน้ำได้นะคะ ระดับน้ำในการฉีดเนี่ยจะเป็นสเปรย์หรือว่าจะเป็นสเปรย์แบบแรงสเปรย์แบบอ่อนอะไรเงี้ยได้หมดนะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วก็ยัง การการ ที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ไม่ค่อยเห็นในบ้านเราก็คือเป็นฟังก์ชันในการปรับ ในการเป่าลมนะคะก็จะ เป็นการอำนวยความสะดวกสำหรับ การทำธุระนะคะส่วนตัวของเราก็เป็นอะไรที่แปลกดีนะคะ นอกจากนี้ก็ อันอีกอันนึงที่เราจะเจอบ่อยๆในตอนหน้าหนาวก็คือว่า ช่วงที่หน้าหนาวเนี่ยถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นช่วงหน้าหนาวๆเลยนะคะเป็นช่วงปลายปีธันวามกราคมกุมภาเนี่ยจะรู้ว่าการที่นั่งห้องน้ำแล้ว ฝารองนั่งมันเย็นมากเนี่ยมันก็ทรมานนะคะเพราะฉะนั้น ใน ใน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  ฟังก์ชันของตัวห้องน้ำหรือฝาชักโครกนะฝารองนั่งของชักโครกเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันในการปรับอุณหภูมิให้มันอุ่นด้วยนะคะไม่ใช่แค่ว่าเป็นการเอาผ้ามาหุ้มให้มันนุ่มๆแล้วก็อุ่นๆไม่ต้องสัมผัสไม่ให้ไม่ให้เนื้อเราไปสัมผัสกับฝารองนั่งโดยตรงซึ่งมันจะเย็นมากนะคะ เขามีแบบเป็นที่เป็นเอาผ้ามาหุ้มให้มันนุ่มๆแล้วก็ไม่เย็นแต่ว่าก็จะมีบางรุ่นที่ปรับอุณหภูมิของฝารองนั่งให้มันอุ่นขึ้นได้นะคะอำนวยความสะดวกอำนวยความสบายในการใช้งานประจำวันนะคะตัวนี้แล้วก็ที่เราเห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจเมื่อ นานมาแล้วนะคะเราเรามันก็จะเป็นที่กล่าวขานกันว่าห้องน้ำญี่ปุ่นเนี่ยมันไฮเทคในแง่ที่ว่ามันกลบเสียงได้ นะคะกลบเสียงได้ก็คือเราจะทำธุระหนักธุระเบาเนี่ยถ้าเกิดมันจะมีเสียงตามธรรมชาติขึ้นมาเนี่ยเขามีกุ่มีปุ่มให้กดเสียงเพื่อกลบกลบเสียงนะคะก็ทำให้มีความสะดวกใจทั้งผู้ที่ทำธุระอยู่และผู้ที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ ตัวนี้แล้วก็ฟังก์ชันในการกดน้ำนะคะ มีมีมี ปุ่มกดน้ำเบาน้ำเยอะน้ำน้อยน้ำเยอะสำหรับการทำธุระที่ต่างกันนะคะซึ่งอันนี้ก็สำหรับผู้หญิงเราจะทราบดีว่าเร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 ามีธุระหนักหรือเบาเนี่ยมันจะใช้น้ำที่ต่างกันซึ่งผู้ชายก็มีโถฉี่ต่างหากซึ่งเขาอาจจะไม่ต้อง ไม่ต้องพึ่งพาตัวฟังก์ชันนี้เท่าไหร่แต่สำหรับผู้หญิงแล้วมันจำเป็นนะคะอันนี้ของเอ่อห้องน้ำหรือประเภทของส้วมประเภทตะวันตกนะคะแบบ Western Style ทีนี้ ห้องน้ำในสถานที่บางสถานที่ที่ญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะมีห้องน้ำแบบ แบบที่เป็น แบบ traditional หรือเป็นแบบเก่านะคะซึ่งเป็นแบบนั่งยองนะคะ คล้ายๆนั่งยองส้วมนั่งยองแบบบ้านเราแต่ว่าการใช้ไม่เหมือนนะคะการใช้ไม่เหมือนกันลองมาฟังกันดูนะคะ ห้องน้ำประเภทแบบนี้เนี่ยจะเจอที่ไหนบ้างจะเจอที่สถานีรถไฟเก่าๆนะคะที่ ที่อยู่ไกลเมืองหน่อยนะคะบางบางที่สถานีที่อยู่ในเมืองบางที่นะคะก็ยังมี ก็ยังมีห้องน้ำประเภทนั่งยองอยู่นะคะแล้วก็อย่าอย่าคาดหวังว่าห้องน้ำที่ญี่ปุ่นจะต้อง สะอาดกิ๊กทุกที่ไม่นะคะเพราะว่าบางที่ที่เป็นสถานีรถไฟที่คนเยอะๆมากๆเนี่ยเขาทำความสะอาดไม่ทันหรอกค่ะบางที่ก็สกปรกนะคะไม่แพ้บ้านเราเหมือนกันนะคะวันนั้นก็ทำใจว่า มันไม่ใช่เป็นสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบตลอดเวลาแบบนั้นนะคะห้องน้ำแบบประเภทญี่ปุ่นแบบนั่งยองเนี่ยนะคะ ประการแรกที่ช็อกเรามากๆคือว่า รูปแบบของการของโถเนี่ยมันไม่เหมือนบ้านเรานะคะของเราเนี่ยเราจะนั่งให้ก้นเนี่ย หันไปทางที่เป็นหลุมสำหรับการ ระบายของเสียออกไปนะคะแต่ของญี่ปุ่นไม่ใช่ของญี่ปุ่นเนี่ย ตัวชักโครกไม่ใช่ชักโครกตัว ตัวส้วมนะคะมันจะเป็นลักษณะนั่งยองแต่ว่ามันจะมีเป็นเหมือนกระโจมขึ้นมานะคะส่วนโค้งๆขึ้นมาเหมือนกันกระเด็นนะคะเป็นการกันกันของเหลวหรือกันของเสียกระเด็นออกจากนอกโถโค้งๆขึ้นมา เวลาเรานั่งถ่ายนะคะเราต้องนั่งถ่ายหันหน้าเข้าหากระโจมตัวนี้ นะคะซึ่งตัวกระโจมตัวนี้เนี่ย ตัวไอตัวท่อที่เป็นตัวรูระบายของเสียลงไปถังบำบัดเนี่ยนะคะ มันจะ อยู่ด้านที่เป็นตัวกระโจมตัวนี้ซึ่งมันจะขัดแย้งกับเรานะคะแปลว่าไม่ใช่ว่าให้เราหันก้นไปทางที่มันเป็นรูๆนะคะเราต้องหันก้นอีกทางนึงแล้วหันหน้าไปทางกระโจมนะคะเพื่อที่ว่าไอ้ตัวกระโจมตัวนั้นน่ะจะเป็นตัวกันกันกระเด็นของเอ่อปัสสาวะเวลาที่เรานั่งนะคะตัวนี้อันนี้เป็นอย่างแรกนะคะต้องนั่งคร่อมเป็นนั่งนั่งก็นั่งเป็น นั่งนั่งนั่งยองเหมือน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 ส้วมบ้านเราอย่างนี้แหละค่ะแต่ว่าหันหน้าคนละด้านนะคะหลักๆคือเราต้องหันหน้าเข้าหากระโจม นะคะ แบบอย่างที่สองคือ อย่างที่สองก็คือว่า เอ่อ เวลากดน้ำเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันให้กดน้ำเบาน้ำหนักนะคะน้ำเบาน้ำเยอะ น้ำน้อยน้ำเยอะนะคะกดให้ถูกฟังก์ชันนะคะเพราะว่าถ้ากดถ้าเราถ่ายเบาแล้วกดน้ำเยอะมันก็เสียน้ำเสียน้ำไปเยอะนะคะเปลืองน้ำแต่ถ้าเกิดเราถ่ายหนักแล้วกดน้ำเบานะคะ ส้วมประเภทแบบนี้มันจะชักไม่ค่อยลง นะคะมันจะปัดของเสียได้ไม่ไม่ไม่สมบูรณ์นะคะมันจะต้องกดหลายครั้งเพราะฉะนั้นกดน้ำให้สมกับธุระที่เราทำนะคะ ถ่ายเบาก็กดน้ำน้อยถ่ายหนักก็กดน้ำเยอะให้เหมาะสมกันนะคะตัวนี้ ตัวที่สาม ก็คือ ห้องน้ำที่ญี่ปุ่นนะคะบางที่ไม่มีที่ทิ้งกระดาษชำระ นะคะแปลว่าไม่ได้แปลว่าเขาไม่ให้ใช้กระดาษชำระนะคะกระดาษชำระที่ญี่ปุ่นจะเป็นฟังก์ชันที่ กำจัดได้ในในใน ในถังบำบัดหรือในส้วมเพราะฉะนั้นที่ญี่ปุ่นจะให้ทิ้ง กระดาษชำระลงในท่วมในส้วมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบชักโครกและแบบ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 นั่งยอง ให้ทิ้งลงไปเลยค่ะ นะคะ ไม่เหมือนบ้านเรา อันนี้ไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเราจะต้อง บ้านเราจะมีป้ายเตือนไว้เลยว่า ห้ามทิ้งกระดาษลงในชักโครกนะคะ แต่ญี่ปุ่นนี่กลับกันค่ะ คือให้ทิ้งกระดาษชำระนะคะ กระดาษชำระนะคะ ลงในชักโครกเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นกระดาษชำระบ้านเขาทำมาเพื่อให้ย่อยสลายได้ในในส้วม ในการกำจัดของเสีย ที่เป็นที่เป็นของเสียที่ออกจากร่างกายแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นข้อต่างนะคะ ทิ้งกระดาษชำระลงในชักโครกหรือในส้วมไปเลยนะคะ และถ้าห้องน้ำ ที่มีเสียงกลบที่มีฟังก์ชันที่เปิดเสียงกลบได้ ก็ก็ควรใช้นะคะ เขามีให้ใช้ก็ควรใช้ แสดงว่าเขาต้องคิดว่าการที่การมีเสียงดังมันอาจจะ รบกวนคนอื่นนะคะ อันที่ว่าเราเราสมมุติว่าเราไม่อายเนี่ยเราไม่เราไม่เขินกับการที่มีเสียงในการทำธุระก็ไม่เป็นไร แต่ว่า คนอื่นเขาอาจจะมายก็ได้ คนอื่นเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเขามีฟังก์ชันให้กลบเสียง ก็กดฟังก์ชันกลบเสียงนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ ข้อต่อไปนะคะ ก็อย่างที่บอกแล้วว่าใน ห้องน้ำญี่ปุ่นให้ทิ้งกระดาษ กระดาษชำระที่ใช้แล้วเนี่ยให้ทิ้งลงไปในชักโครก เพราะฉะนั้นเวลาจะเข้าห้องน้ำบางที่ไม่มีสายฉีดชำระนะคะ ห้องที่เป็นญี่ปุ่นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีสายฉีดชำระให้ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเตรียมกระดาษ ชำระไปเอง แต่ว่าอย่าเอากระดาษชำระที่เราใช้ในเมืองไทยไปใช้กับเขา เพราะกระดาษบ้านเราไม่ได้ย่อยสลายได้ในระบบของเขานะคะ ให้ใช้กระดาษชำระ นะคะ ที่มีขายอยู่ในญี่ปุ่นเอาไปใช้ในห้องน้ำ นะคะ แล้วก็เตรียมไปให้พร้อม เพราะว่าหลายที่อาจจะไม่มีนะคะ ก็เตรียมไป อันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งห้องน้ำญี่ปุ่นนะคะ ห้องน้ำแบบเวสเทิร์นหรือว่าเป็นแบบตะวันตกแบบชักโครกเนี่ยอาจจะมีอะไรพร้อมหน่อย แต่ว่าเตรียมใจว่าถ้าเกิดเจอห้องน้ำญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้จะไม่ค่อยมีกระดาษชำระให้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกแล้ว หลายๆที่แทบจะทุกที่ไม่มีสายฉีดชำระนะคะ เตรียมไปให้พร้อมนะคะ แล้วก็ถ้า ถ้าเขาในในห้องน้ำแบบญี่ปุ่นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะมีระบบการการใช้น้ำที่ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ บางที่เราจะเห็นว่า เขาจะมีอ่างล้างมือจิ๋วๆ ที่เป็นต่ออยู่บนตัวถังเก็บน้ำถังเก็บน้ำเพื่อที่จะระบายน้ำลงมาเวลาที่ทำธุระเสร็จแล้วกดน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ถังน้ำของชักโครกเหมือนถังน้ำของชักโครกนะคะบนถังน้ำของชักโครกเนี่ย บนถังน้ำของที่เก็บน้ำที่จะปล่อยมาลงชำระตัวตัวสิ่งปฏิกูลลงไปนะคะตัวนี้จะมีอ่างล้างมือเล็กๆอยู่นะคะแล้วก็จะมีก๊อกน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำธุระเสร็จนะคะเราล้างมือตรงนั้นเลยนะคะพอล้างมือเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเป็นระบบการเอาน้ำที่เราล้างมือเนี่ยเอาไป เอาไปทำเอาไปชักโครกนะคะเอาไป flush ตัวตัวสิ่งปฏิกูลนั้นลงซึ่งเป็นการใช้น้ำที่ ที่ที่เรียกว่าเป็นการยังมีคุณค่านะคะเพราะว่า เพราะว่าน้ำที่ชักโครกมันไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำสะอาดถูกไหมคะเวลาที่เราสมมติทำธุระเสร็จแล้วเราล้างมือแล้วเราก็กด กดน้ำเพื่อ flush มันก็จะเป็นการใช้น้ำที่เราไม่ต้องไปใช้น้ำดีในการล้างมือหลังจากนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นการประหยัดน้ำนะคะตัวนี้ถ้าเกิดเขามีอ่างล้างมือก็ล้างในห้องน้ำเลยไม่ต้องออกมาล้างนอกเพราะข้างนอกอาจจะไม่มีอ่างล้างมือแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ถ้า ถ้า สถานที่นั้นเขามีการให้เปลี่ยนรองเท้าก่อนเข้าไปใช้ห้องน้ำก็ต้องเปลี่ยน นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะถ้าถ้าเป็นสถานีรถไฟเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะหรือว่าเป็นสถานที่ที่เอ่อเป็นเป็นเอ่อ ส่วนใหญ่ก็คือสถานีรถไฟแหละค่ะที่ที่จะไม่มีการเปลี่ยนรองเท้านะคะแต่สถานที่อื่นก็อาจจะมีที่เปลี่ยนรองเท้านะคะเพราะว่าในตัวในตัวห้องน้ำแบบญี่ปุ่นเนี่ยเราจะพบได้ที่ไหนบ้างนะคะหนึ่งเราจะพบได้ตามสถานีรถไฟเก่าๆหรือสถานีรถไฟนอกเมือง นะคะหรือสถานีรถไฟ ในเมืองบางที่ก็จะมีห้องน้ำประเภทนี้อยู่ปะปนอยู่กับห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำชักโครกปกตินะคะ ที่ที่สองที่เราจะเจอนะคะ นะคะถ้าเราเป็นถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวนะคะแล้วเรานั่งรถ ครั้งที่แล้วที่เราคุยกันไปนะคะคือรถรถรถข้ามเมือง รถ รถบัสนะคะที่ข้ามเมืองเนี่ยจุดจอดรถบางที่นะคะก็จะยังมี ยังมีตัวห้องน้ำหรือส้วมแบบญี่ปุ่นนี้อยู่ นะคะตัวเนี้ยจะเห็นจะเห็นอยู่หลายที่ นะคะเห็นจุดจุดจอดรถจะมีนะคะก็คือสถานที่สาธารณะนั่นเองนะคะเขาก็จะมีอยู่จุดจอดรถนะคะ ห้องน้ำรวมในห้างเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ในห้างไม่ค่อยมีแล้วแต่ที่เคยเจอก็คือบางตึกเก่าๆตึกออฟฟิศ ตึกตึกสถานที่ราชการเก่าๆเนี่ยค่ะจะมี มหาวิทยาลัยเก่าๆนะคะจะมีห้องน้ำแบบนี้อยู่นะคะเป็นห้องน้ำรวมคอนเซ็ปต์ก็คือเป็นห้องน้ำรวมนั่นแหละนะคะที่จะมีแบบนี้นะคะห้องน้ำ ที่เป็นสถานที่สาธารณะนะคะจะมี แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ถ้าเราถ้าเราไป ถ้าเราได้เข้าไปสถานที่แบบนี้แล้วจะเจอนะคะก็คือสถานที่พวกโรงอาบน้ำ นะคะโรงอาบน้ำแบบที่โรงอาบน้ำสาธารณะตามที่เคยคุยไว้ใน อี พี ก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีนะคะ จะมีห้องน้ำสไตล์ที่เป็นนั่งยองแบบญี่ปุ่นนะคะ อีกที่หนึ่งที่มีก็คือเป็นเรียวกันเก่าๆหรืออาจจะเป็น เกรดที่ไม่ถึงเรียวกันแต่เขาเรียกว่ามินชุกุ คือบ้านแบ่งให้เช่าคล้ายๆอย่างนั้นนะคะ นอกเมืองเนี่ยหรือเป็นบ้านบ้านคนเก่าๆนะคะ อย่างเช่นบ้านใน ในในนอกเมืองในชนบทเนี่ยก็จะยังเจออยู่นะคะ ถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ ถ้าจะเป็นลักษณะที่เป็นบ้านหรือจะเป็น มินชุกุหรือเป็นเรียวกันเก่าๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นห้องน้ำรวมหอพักนะคะ ดอมต่างๆ หอพักที่เป็นประเภทดอม ที่พักที่เป็นประเภท ประเภทโฮสเทลนะคะ อาจจะเจอนะคะ พวกนี้แล้วก็สถานที่พวกนี้ที่เป็นที่พักประเภทแบบนี้ เขาจะ มี slipper หรือว่ารองเท้าไว้ให้เปลี่ยนก่อนจะเข้าห้องน้ำประเภทอย่างนี้นะคะ เพื่อรักษาความสะอาดนะคะ ก็ถ้าเขามีรองเท้าให้เปลี่ยนต้องเปลี่ยนนะคะ เอาเปลี่ยนเอารองเท้าเราไว้ข้างนอกนะคะ แล้วก็มีที่วางเรียบร้อย แล้วเราก็เข้าไปในโซนที่เป็นห้องน้ำ แล้วก็เปลี่ยนโดยการใส่ slipper ของเขานะคะ เข้าไป หรือแม้กระทั่ง ถ้าเราเคยพักที่เรียวกันต่างๆ หรือว่าห้องน้ำที่เป็น ในในในโรงแรมนะคะ ก็จะมีลักษณะการให้เปลี่ยนรองเท้าก่อนเข้าห้องน้ำนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนนะคะ อย่าอย่าอย่าใส่รองเท้าที่เป็นรองเท้าเราเข้าไปรองเท้าเข้าไปในนั้น แต่ถ้าเราจะไม่ใส่ก็คือไม่ใส่เลยเข้าไปก็โอเค มันก็คือเป็นเป็นไฮจีนเป็นความสะอาดของเราที่เราจะปนเปื้อนไป แต่ว่าเราเขาไม่ให้เราไปทำความปนเปื้อนในห้องน้ำเขา เพราะฉะนั้นห้ามใส่รองเท้าอื่นๆเข้าไปในห้องน้ำนะคะ อันนี้เป็น กติกาในการใช้ห้องน้ำ ของญี่ปุ่นนะคะ บางอันก็จะเป็นอันที่บางเรื่องก็จะเป็นเรื่องที่ผสมกันระหว่างห้องน้ำที่เป็นเวสเทิร์น กับกับห้องน้ำนั่งยองญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นการกดน้ำน้ำน้อยน้ำเยอะสำหรับธุระที่ต่างกันก็ต้องปฏิบัติเหมือนกัน แล้วก็การใช้ tissue paper นะคะ toilet paper นะคะต้องใช้ต้องใช้กระดาษที่เป็นที่เป็นสำหรับห้องน้ำเท่านั้น เพราะมันจะย่อยสลายได้ในระบบการกำจัดของเสียของเขานะคะ อย่าใช้ทิชชู่จากบ้านเราไปใส่ส้วมของเขา ไปทิ้งในส้วมของเขาไม่ได้นะคะ มันจะทำให้อุดตันนะคะ แล้วก็ ตัวนี้จะใช้เหมือนกันระหว่าง ส้วมตะวันตกกับส้วมญี่ปุ่น การกดน้ำ การการใช้ทิชชู่ การเปลี่ยน slipper ถ้ามีนะคะ แต่ว่าเรื่องของการใช้ห้องน้ำแบบแบบนั่งยองนะคะ ก็ก็อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ คิดว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็น culture shock ถึงแม้แม้ตัวเองก็ตามเนี่ยก็จะมีความรู้สึกตะขิดตะขวงใจในการจะใช้ห้องน้ำแบบนี้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเข้ามากี่ครั้งก็ตามเนี่ย ก็จะรู้สึกว่ามัน มันก็แปลกๆนะ แต่ว่าเราก็เราก็ก็คือต้องตามน้ำไป ถ้าเกิดว่าเราต้องไปเจอแบบนั้นนะคะ มันไม่เชิง มันไม่เชิงความ สกปรกนะคะ เพราะว่าบางที่มันก็สะอาดกิ๊กมากนะ แต่ที่สกปรกก็มีล่ะค่ะ ไม่ได้แปลว่ามันจะสะอาดทุกที่นะคะ ที่สกปรกก็มี เคยเจอแบบในสถานีรถไฟซึ่งมันสกปรกมากก็มีนะคะ แต่ว่าไอ้ความที่ลักษณะการนั่งแล้วก็ เนี่ยแหละที่มันทำให้เรารู้สึกแปลกๆมากนะคะ ในการที่ทำธุระนะคะ ก็ ลองศึกษาไว้นะคะ ถ้า ถ้า ถ้าสนใจว่ามันหน้าตาเป็นยังไงไม่เคยเจอนะคะ ลองเสิร์ชหาดูใน ใน ในหารูปดูก่อนก็ได้นะคะ ว่ามันก็จะเป็นแบบนั้นแหละ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ลองไปใช้ ลองไปใช้ดู ลองไปเปิดประสบการณ์ดูนะคะ กับการ เข้าห้องน้ำที่ญี่ปุ่นนะคะ วันนี้เป็นข้อมูลเบาๆค่ะ แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับชีวิตประจำวันจริงๆนะคะ แล้วก็เอามาฝากกันเหมือนเดิม เป็นเกร็ดที่ อาจจะไม่ค่อยมีใครนำมามาบอกกันเท่าไหร่นะคะ ก็แบบนี้ค่ะ มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไปเรื่อยๆนะคะ มาแทรกซึม บางครั้งก็เป็นวิชาการบ้าง บางครั้งก็เป็นเกร็ดแบบที่ เป็น เล็กน้อยจริงๆ แต่ก็เอามาคุยกันแล้วก็สนุกดีนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ มาถึงที่ ที่ อี พี ที่ สี่สิบหก กันแล้วนะคะ เกือบถึง ห้าสิบ แล้ว อี พี ที่ ห้าสิบ เราจะมีการ ขอบคุณผู้ฟังนะคะ ลองติดตามกันดูค่ะว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกครั้งนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ